So have you ever felt betrayed? Switches how you see things, realize something needs change. Cause I know you.
สวัสดีค่ะ ทุกคนพบกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้พี่ชมมีความบันเทิงฉบับติ่ง อี พี สองร้อยเก้าสิบเจ็ด มาฝากทุกคนกันค่ะ ความบันเทิงฉบับติ่ง อี พี สองร้อยเก้าสิบเจ็ด วันนี้ก็คือ แฟนคลับร่วมกันฉลองครบรอบ สอง ขวบของด้อมไบรท์วินจนติดเทรนด์ทวิตเลยล่ะค่ะ ค่ะ คลิปนี้จัดทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงและเพราะความชอบความชิปความจิ้นส่วนตัวเท่านั้น ไม่ได้มีเจตนาทำให้ศิลปินเสียหายแต่อย่างใดเลยนะคะ ค่ะทุกคนถึงแม้ช่วงนี้น้องทั้งคู่จะยังเงียบๆกันอยู่ แต่วันที่ ยี่สิบหก มิถุนาที่ผ่านมา ไทม์ไลน์บน twitter คือคึกครื้นกันมากๆเลยล่ะค่ะทุกคน เพราะวันที่ ยี่สิบหก มิถุนาเป็นวันครบรอบ สอง ขวบของด้อมเรานั่นเองค่ะทุกคน ค่ะ แฟนคลับต่างก็พากันมาทวิตบอกความรักความในใจที่มีต่อน้องทั้งคู่ และบอกความในใจที่มีต่อเพื่อนร่วมด้อมกันผ่านแฮชแท็กด้อมไบรท์วินสองขวบแล้ว คือมีทั้งบอกความในใจ มีทั้งขุดโมเมนต์เก่าๆมาหวีดกัน มีทั้งแจกตังแจกของ คือหวีดกันจนแฮชแท็กด้อมไบรท์วินสองขวบแล้ว ติดเทรนด์อันดับสองในไทย และติดเทรนด์อันดับสามที่อินโดนีเซีย แล้วก็ติดเทรนด์อันดับแปดของฟิลิปปินส์ และติดเทรนด์อันดับแปดของโลกเลยล่ะค่ะคุณขา นี่แค่แฟนคลับหวีดกันเองโดยที่ไบรท์วินยังไม่ได้มีโมเมนต์นะคะ แฮชแท็กยังติดเทรนด์หลายประเทศขนาดนี้ แล้วคิดดูนะคะ ถ้าน้องทั้งคู่เขามีโมเมนต์กันในวันครบรอบของด้อมพอดี แฮชแท็กจะติดเทรนด์ทะลุทะลวงขนาดไหน ค่ะ ถึงแม้น้องๆจะไม่มีโมเมนต์กันในวันครบรอบของด้อม แต่น้องทั้งคู่ก็มาส่องแท็กที่แฟนคลับเทรนกันบน twitter ด้วยนะคะ ตายตายตาย แบบนี้น้องทั้งคู่ก็จะต้องเห็นข้อความต่างๆที่แฟนคลับพากันเขียนถึงพวกเขานะสิคะทุกคน โอ้ยจะมีคนส่องแท็กไปยิ้มไปเพราะมีความสุขหรือเปล่านะ ค่ะ แล้วแฟนคลับกลุ่มเดิมที่เขาเคยแต่งเพลงโบรดองดองจนทะลุล้านวิวคราวก่อน วันนี้เขาก็ได้แต่งเพลงคู่บุญคู่โบร Happy Birthday ไบร์ทวิน Shipper ลงที่ twitter เพื่อฉลองครบรอบสองขวบของด้อมด้วยนะคะทุกคน เพลงนี้เป็นสไตล์แบบเพลงแหล่ค่ะ คือทีมนี้เขาเก่งกันมากๆเลยนะคะ คือเขาแต่งเพลงมาแล้วหลายเพลงมากๆ แล้วแต่ละเพลงก็คือเป็นเพลงคุณภาพและเพราะๆทั้งนั้นเลยล่ะค่ะทุกคน คือแต่ละเพลงเป็นแนวแซวๆคู่ชิปของเราแบบน่ารักน่ารัก อย่างเพลงนี้ก็คือเพราะมากๆค่ะทุกคน คนร้องก็คือร้องเพลงเก่งมากๆเลยล่ะค่ะ ร้องได้ทุกแนวเลยจริงๆ เดี๋ยวลองไปฟังกันดูสักท่อนนะคะทุกคน
ในมีดฟิลิปปินส์ทั้งวินและไพรต่างก็พร้อมใจให้ชื่อด้อมไบรท์วิน ด้อมใสๆหวานละมุนของคู่บุญคู่โบร
เนี่ยแต่ละเพลงคือแต่งออกมาได้แทนใจ shipper อย่างเราจริงๆ แล้วแต่ละเพลงก็คือติดหูตลอดเลย ขนาดครูแอมนักแต่งเพลงยังชื่นชอบจนมา quote tweet ของแฟนคลับกันเลยทีเดียว โอ้ยด้อมเรานี่เป็นด้อมที่แห้งแล้งที่สุด แต่สมาชิกในด้อมคือคุณภาพและเก่งขึ้นทุกวันจริงๆ คือน่ารักกันมากๆเลยเนาะทุกคนเนาะ หาทำโน่นทำนี่ออกมาเพื่อฮิวใจแฟนคลับด้วยกันเองตลอดเลย แล้วทำออกมาแต่ละทีก็เป็นที่ฮือฮาออกข่าวกันตลอด ในด้อมเราดูเหมือนจะคึกคักนะคะ แต่โมเมนต์ก็คือเงียบกริบ คือถ้าไม่รักกันจริงไม่มีทางจะอยู่กันมาได้นานขนาดนี้แน่ๆ พี่ชมว่าที่พวกเราอยู่กันมาได้นานขนาดนี้ ไม่ใช่แค่เพราะตัวศิลปินเท่านั้นแล้วล่ะค่ะ ที่อยู่มาได้ก็เพราะแฟนคลับร่วมด้อมกันเองด้วย เพราะเราผ่านอะไรด้วยกันมาเยอะมากๆ ทั้งเรื่องดีเรื่องร้าย ทั้งหัวเราะทั้งร้องไห้ คือผ่านกันมาเยอะจนเหมือนคนในครอบครัวเดียวกันไปแล้ว ว่าไหมคะทุกคนค่ะ แล้วแฮชแท็กฉลองครบรอบสองขวบ ไม่ใช่มีแค่แฮชแท็กด้อมไบรท์วินสองขวบแล้วเท่านั้นนะคะ ยังมีแฮชแท็กความในใจถึงไบรท์วินสองขวบอีกด้วยค่ะทุกคน เพราะวันนี้แฟนคลับเขาพากันเปิด space พูดคุยความรู้สึกกัน แล้วเขาก็ได้ตั้งแฮชแท็กนี้ขึ้นมา แล้วทั้งสองแท็กนี้แฟนคลับก็ได้เขียนความรู้สึกต่างๆลงไป พอเข้าไปอ่านแล้วมันก็รู้สึกตื้นตัน รู้สึกมีความสุขจริงๆค่ะ พี่ชมก็เลยอยากนำข้อความเหล่านั้นบางส่วนมาให้กับคนที่ไม่ได้เล่นทวิตได้เห็นกันบ้าง จะได้รู้ว่าด้อมเราแต่ละคนเขาน่ารักกันขนาดไหน คือพี่ชมขออนุญาตทุกๆ account บน Twitter ด้วยนะคะ พี่ชมขอนำคลิปมาลงแบบไม่ได้ปิดชื่อ account นะคะทุกคน เพราะอยากนำมาลงเพื่อเก็บไว้เป็นความทรงจำดีๆร่วมกันของด้อมเรา ว่าวันหนึ่งเราได้มารู้จักกัน ได้มารักกันเพราะผู้ชายสองคนนี้เป็นสะพานเชื่อมใจ นำพาให้พวกเรามาเป็นพลังบวกให้แก่กันเหมือนทุกวันนี้ค่ะ ส่วนข้อความต่างๆจะซึ้งกินใจแค่ไหน ตามพี่ชมไปดูกันเลยค่ะ
Then it's your chance to be ruthless. Hey kid, don't ever let them get inside your head. They'll tell you what to do in life instead of everything you know that you could get. Don't let them guide your life towards regret. I'll fight for what I love with every breath. My past is filled with things I won't forget. I use them all to push me to my best. So treat the worst of times just like a test. If only I could go back in time, I'd tell myself that everything will end up alright. Just push yourself, test yourself, figure out what you like, and find your limits, don't be rigid, always work towards a prime. Surround yourself with open minds, people can change your life. A few friends with intent can help you feel alive. Find a passion, take some action, and with a little time, just be patient, make a statement, try to enjoy your life. They'll try to kick you while you're down. They wanna rise up while you drown. They wanna fill your head with doubt. They're silently scared that you'll figure it out. I'll make it look like I'm losing. Won't bother hiding my bruises. And when they finally think you're wounded, then it's your chance to be ruthless.
Ruthless. They don't wanna see me make it, they don't wanna see me care. Anytime I make some progress, I can see that they compare. I think everyone's against me, maybe something in the air. Am I paranoid? I swear a void is forming and they're scared. I walk a straight path, not many can say that. I like to play fast, cross me and there's payback. You better pray that I don't see your face at any place that I go. I know you hate that. I've been doing fine, I'm not wasting any more time. I live for the fight and the climb, and I think that the pain that's deep inside is what defines. So I won't give up, I'm gonna make it to the top. I don't care what's in my way, I swear I'm never gonna stop. I could fall flat on my face and I swear I will get back up. Cause I don't deserve a thing, and the road ahead is tough. They'll try to kick you while you're down. They wanna rise up while you drown. They wanna fill your head with doubt. They're silently scared that you'll figure it out. I'll make it look like I'm losing. Won't bother hiding my bruises. And when they finally think you're wounded, then it's your chance to be ruthless. Then it's your chance to be ruthless. Then it's your chance to be ruthless. I make it look like I'm losing. Won't bother hiding my bruises. And when they finally think you're wounded, then it's your chance to be ruthless.
โอ้ยอ่านแล้วก็มีความสุขเนาะทุกคนเนาะ คือต่างคนต่างที่มาแต่มารวมตัวกันบนโลกออนไลน์แห่งนี้ เพราะมีความรักให้กับคนคนเดียวกัน แล้วก็พร้อมจะทำสิ่งดีๆร่วมกัน เพื่อมอบความสุขให้กับคนที่เรารัก คือมันเป็นมิตรภาพของคนที่มีหัวใจดวงเดียวกันจริงๆค่ะทุกคน เพราะที่พวกเราอยู่ตรงนี้ก็เพราะความรักที่มีต่อน้องทั้งคู่จริงๆ ถึงแม้บางครั้งเราอาจจะแวะเวียนไปหวีดดาราศิลปินคนอื่นบ้าง แต่ไม่ว่ายังไงสุดท้ายเราก็ต้องกลับมา เพราะที่นี่มันคือบ้านสำหรับพวกเรา บ้านที่เราก้าวเข้ามาวันแรกด้วยความรัก และจากนี้ไปเราก็จะอยู่ที่นี่ด้วยความรักเช่นกัน แต่มันต่างกันตรงที่ว่าตอนแรกที่เราเข้ามา เราเข้ามาเพราะรักแค่น้องสองคนเท่านั้น แต่ตอนนี้เราอยู่ที่นี่เพราะเรารักทั้งน้องและรักเพื่อนร่วมด้อมทุกคนอีกด้วย เราอยู่กันมานานจนกลายเป็นครอบครัวเดียวกันและเป็นครอบครัวใหญ่ไปแล้วล่ะค่ะทุกคน เรามาจับมือกันเดินเคียงข้างน้องสองคนต่อไปด้วยกันนะคะ และก็หวังว่าบ้านหลังนี้ของเราจะเป็นบ้านที่ใหญ่ขึ้นไปอีก และแข็งแรงมั่นคงยิ่งขึ้นอีกด้วย เรามาอยู่ฉลองวันครบรอบปีที่สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ไปด้วยกันนะคะทุกคนค่ะ สุดท้ายนี้พี่ชมมีข่าวไม่ค่อยดีอยากจะมาแจ้งให้ทุกคนได้ทราบกันนะคะ คือวันนี้ทางค่ายเพิ่งจะออกมาแจ้งว่าวันนี้น้องวินของเราตรวจพบเชื้อโควิดค่ะทุกคน โอ้ยพอคุณของแม่ถึงว่าตั้งแต่กลับมาจากมิลานทำไมหนูถึงเงียบๆไป คือตอนนี้งานทุกอย่างของน้องก็ต้องเลื่อนออกไปก่อน จนกว่าน้องจะรักษาตัวให้หายดี รวมไปถึงงานของดัชมิลวันที่ สามสิบ มิถุนายนนี้ด้วยนะคะทุกคน ค่ะ พอทางค่ายประกาศออกมาแฟนคลับต่างก็ร่วมกันส่งกำลังใจให้กับน้องกันผ่านแฮชแท็ก Get Well Soon Win จนแฮชแท็กติดเทรนด์อันดับหนึ่งในไทย และอีก สี่ ประเทศ และติดเทรนด์ที่สองในลาว และติดเทรนด์ที่สองในบรูไน และติดเทรนด์ที่ห้าในเวียดนาม และติดเทรนด์ที่แปดในเมียนมา แล้วก็ติดเทรนด์อันดับสี่ของโลกเลยล่ะค่ะทุกคน โอ้ยเห็นไหมคะว่าน้องเรามีคนรักคนห่วงใยมากแค่ไหน คนทั่วโลกยังห่วงใยน้องขนาดนี้ แล้วคิดดูว่าพี่คนนั้นเขาจะเป็นห่วงน้องขนาดไหน แต่พี่แกมีประสบการณ์มาก่อน พี่แกคงจะโทรไปให้คำแนะนำกับน้องเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะทุกคน ว่าต้องทำตัวยังไงและดูแลตัวเองยังไงบ้าง วินลูก พักผ่อนเยอะๆและหายไวๆนะลูกนะ สู้ๆนะครับ อีกไม่กี่วันก็หายแล้วนะคนดี ค่ะ วันนี้พี่ชมก็ขอนำความน่ารักอบอุ่นของด้อมไบรท์วินของเรามาฝากทุกคนกันเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เอาไว้หัวหน้าด้อมของเราก็หายแล้ว แล้วเขามีโมเมนต์กันเมื่อไหร่ พี่ชมก็จะแวะมาเล่ามาอัปเดตให้ทุกคนได้ฟังกันอีกใน อี พี ต่อไปนะคะ งั้นวันนี้พี่ชมต้องขอตัวก่อนค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะทุกคน สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปนี้พี่ชมก็ขอฝากไว้เท่านี้นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้พี่ชมก็ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดการอัปเดตคลิปใหม่ๆค่ะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ